อยากแนะนำนะคะ ตอนนี้ที่แหลมเจริญซีฟู้ดนะคะ มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ เป็นโปรโมชั่นแบบซื้อกลับบ้าน Delivery นะคะ ปลากระพงทอดราดน้ำปลาแบบนี้นะคะ ปกติอยู่ที่ราคา ต่อตัวนะคะ เกือบ สามร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ ก็จะเป็นโปรโมชั่นคือซื้อในราคา สองตัว ห้าร้อย ค่ะ นี่ที่แหลมเจริญซีฟู้ด อันนี้สาขาเซ็นทรัลเวิลด์นะคะทุกคน ก็ให้น้ำจิ้มซีฟู้ดมาหนึ่งกระปุกแบบนี้นะคะ อันนี้ซื้อกลับมาทานบ้านนะคะ สั่งแบบ Delivery นะคะ แล้วก็จะมีน้ำปลาราดมาให้เป็นปลากระพงราดน้ำปลานะคะ ทั้งราดทั้งจิ้ม จะบอกเลยว่าตัวใหญ่มาก นุ่มมากค่ะทุกคน แหม แล้วก็ได้ทาโกยากิมาอีก นี่ค่ะ แม้ตอนนี้จะคลายล็อกดาวน์แล้วนะ เราก็ยังบางอย่างพอคนเยอะๆเราก็ซื้อกลับมาทานบ้านก็ ก็ปลอดภัยอยู่นะคะทุกคน นี่ค่ะ หิ้วกลับมากินบ้านกันจริงๆค่ะ
อืม
ไม่ยอมโฟกัสเนื้อให้อะ อืม กรอบมากเลยอ่ะ อืม นี่ขนาดมาจากกรุงเทพเนี่ยเป็นชั่วโมงนะยังกรอบเลยอ่ะ ไม่ข้าวติดเต็มเลย อยากใช้มือแล้ววะ อืม น้ำราดก็อร่อย ราดซีฟู้ดก็อร่อยอ่ะ อืม อืม น้ำราด ปลาชิ้นโตมาก อืม ซีฟู้ดแซ่บมากอ่ะ นี่แหละปลากระพงชื่อดังของแหลมเจริญ อันนี้อยู่ที่ห้างเซ็นทรัลนะ สาขาที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ เซ็นทรัลเวิลด์กรุงเทพนะ อืม รู้เลย จิ้มซีฟู้ดเด็ดมากค่ะ อืม อืม
แบบมาให้ติดอาวุธปืนได้หลากหลายรวม